มาเอาชีวิตรอด100 ชั่วโมง เราจะมาเอาชีวิตรอด100 วัน กับในแมปนี้นะครับ มันก็ช่วยก็ หน่อย ช่วยผมหน่อย งับ อ๋อไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเอ่ยพี่น้อง มาแล้ว ไปแล้ว ไปตลอดเลย เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ทุกคนผมจะใกล้ตายแล้ว ถ้าเกิดไม่มีคนช่วยผมผมก็จะตาย คุณผู้หญิงทำไมไม่ช่วยผมอ่ะ เดี๋ยวผมปาดคอคุณผู้หญิง แต่ไม่ได้ เราจะเอาชีวิตรอด Ready go, ready go, ชิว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  ไป แอบก็แม่ก็เออแล้ว โอ้โหโดนอัดกันรัวๆเลย โอ้ไม่เอาละไปละ เดินสวนกลับดีกว่า โอ้โห ขาเพกเลย เดี๋ยวขอตัดภาพไว้ที่เพื่อนจะช่วยเราละกัน นางงับมือ กันปุยมุ้ย ผมได้ตายครับท่านผู้ชม ผมได้ตาย เป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก ในโลกเลยที่ผมเล่นไป แล้วผมจะในห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำมันปลอดภัยมากที่สุด ถ้าเกิดว่าคนมาเอาชีวิตรอด100 วันในแบบเหมือนผมทุกคนจะเอาชีวิตรอดยังไงเม้นมาบอกด้วยนะ งับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย จ้า